บ่เรื่องกันเด้อ
บ่เบิ่งก็ย่ามันฮอด เบิ่งกลางเว้นมันฮอดได้เต้า
บ่ได้ยอม <laughs> บ่ได้ยอม
ยาเพิ่นละเบิ่งได้อยู่
ได้อยู่อย่างกระเทียมเนาะ
แม่น
มันฮอดไปเลยเน็ตมีสัญญาณได้เนาะ
เทียมนี่ดอกเขาว่าเพิ่นบ่ให้เบิ่งปานใดว่าคนคือโตน่ะ
จักไปช่างคนคือไผ แล้ว
บ่คือกันหั่นแหละคนคือกันหั่นแหละบ่เว้าเด้อ
อีเบิ่งอย่างอยากชา ตายไว้แน่
เอ้า
นั่นแหละ
ไปสิ
หาหลักเงินฉอกเงินถุงไปบ่มีหยัง
ใจเย็นๆน้องละ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็อยู่เฮือนของน้องมะนาวคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เปลี่ยนฮอร์โมน
มื้อก่อนก็คือได้ยินข่าวๆว่าทางน้องเพิ่นไป ทางไทย มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสได้มาเยี่ยมทางน้องเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ กินเผลอบ่นะ
สบายดี
อ่ะสบายดีน้องละ
เปิดพัดลมจะจ่อยอยู่เฮ้ย
เอาง่ายมาพี่แล้วบ่บัดนี้
ง่ายแล้วโทรทัศน์เพิ่นน่ะ
ง่ายแล้วบัดนี้
แต้มตากับแต้มตาญาติเรียกกันดอกสีแดงเนาะอันนี้
ไง
ของต้อนของผาก
หนูมึงแนว
แม่นคือเจ้านี่แล้ว
น้อง
มันทอด
ใจได้เลย
จ้า
โดย
บ่เป็นหยัง
บ่ได้ซื้อน้ำมาผากน้องเนาะ
น้ำบ่มีน้ำกินจะกวด
บ่ รอบเที่ยงก่อนเนาะอากาศร้อนๆซื้อน้ำเย็นๆรอบแรงบ่
สิซื้อมาแต่บุญให้เพิ่น
เอามีบุญบ่ซะมื้อนี้
เออสาบัว
ยังเบ้นนี่นะ
ตอนนั่นแหละ ประมาณบ่ายหนึงเด้อไปซื้อมาให้เจ้าเอาน้ำยังไง
ฮะ
น้ำยังเป็นน้ำชงกาแฟนมกินบ่บ่กินน้ำข้าว
หอมข้าว
เดี๋ยวหอมเนาะ
เขาเจ้าขายอยู่บ่ซะน้ำ
ขายนะเขาจะขายอยู่บอนเขาจะก็ขาย
อืม มีบุญแน่บ่ซะมื้อนี้
อันมีบุญได้สาบัว
บ้านเฮาบ่
สาบัวตกรอบบ่
ตกรอบ
เออสาธิกุมไก่เลยเนาะ มีหยังนะเต็มตาฉันก็เต็มตาสีแดง แฟชั่นใหม่ บ่เฮ็ดแฟชั่นใหม่ <laughs> กินแล้วข้าวนะ
กินอ่ะ
กินกับหยัง
โอ้ยข้าวเลย
อยากกินข้าวอีกแล้ว
แหน่บอกว่ากินแล้วบอกว่าอยากกินข้าวอีกเลย จักมีหยัง เดี๋ยวแป๊บหนึง กินขนมมันถ่าได้ขนมบางนาว
ได้กิน
ไม่ต้องกิน
มีภายในมาหามันนี่ ยังบ่มีไผ
มีหลายคนอยู่
มาหาดินมาหัวแน่เนาะ นอนแล้วบ่มื้อนี้ค่ะ
นอนบ่หลับ
เป็นหยังน้องคือนอนบ่หลับ
เจ็บหัว
เจ็บหัว เอายาดมที่ซื้อให้ได้จ้ะ เหียได้จ้ะ
บ้านใส่
อ้าว ยาดม
เหียแล้วไปจังเนาะ
เพิ่นเคยซื้อมาให้มื้อนั้นก็เหียแล้วของเพิ่น แซ่บอยู่บ่ มื้อนี้เนี่ยมาแปลก
ไข่ได้นะ
เป็นไข้
ไข่ช่วงแดงไง
เป็นไข้ จังพ่อมาคือแบบสีแปลกๆเนาะ เว้าค่อยๆ เพิ่นว่า
อ่ะ นั่งงามๆ นั่งงามๆ น้องละ
เจอพัดลมเน่าอีกแล้ว โอ้ย เจอพัดลมเน่าอีกแล้ว อะไรนะ หัวอีก มาถึกใจเพิ่น เออ กินเอา มื้อนี้นอนแล้วกิน กินละยานะ
กินนะ
กินเรียบร้อยเนาะ
กินเรียบร้อย นี่ เพิ่นกิน ก็แนวนี้ไข้แหละ เมื่อวานนี่ทาแก้มแดงเขาก็หลักลิง แต่เพิ่นไปเฮ็ดแสดงบ่จัง มาเอาเดี๋ยวเพิ่นแฮงตาแดงเขาอีก เข้าใจได้ว่านะ แต่บ่ถามยังคือถามยังน้องเพิ่น
ถามยัง
ไปได้จักมื้อเลยน้องละ
ไปนะ
ไปข้ามไปพังไทย ไปจักมื้อ
เพื่อไปมื้อนี้นี่ ตื่นเช้ามากะเป็นมื้อมา นอนคืนหนึ่ง
นอนคืนหนึ่ง
คิดว่าไปเป็น 2-3 อาทิตย์คือมื้อก่อน
เอ้า
บ่ได้อยู่
เป็นหยังเลยอยากถามก่อน เอ้า เป็นหยังคือต้องแล่น เอ้า เพิ่น เขาเจ้าพาไปเข้าห้องน้ำ เพิ่นแล่นปุ๊บนะ
ย่านเข็มยา
ย่านเข็มยา
เอ้า ซักยาก็ให้ดีให้เซา
เอ้า อันไปรอบที่แล้วนี่จ้ะ
หยัง
บ่ น้องมะนาว
หยังนี่
สบู่
สบู่
ก้อนบักใหญ่บ่
หอมเนาะ นี่สบู่หอมบ่ คักได้สบู่นี่ สบู่ยังซื้อมันนี่
มีรูปคนอีก ภาษาอังกฤษ เจ้าอ่านบ่ออก
หน้าขาว
ไปลงยำกินนอนไปเลยที
ไปรอบที่แล้วอันนี้สะบ่ได้ซักบ่ คือว่าอัน
เพิ่นสิเขียนหยังเด้ให้เบิ่งนี่เนาะ อ่ะ แต่เพิ่นสิเขียนไปซัง
ใช่
อ่ะ เพิ่นเขียนนี่ก็บ่ให้เว้าเลยนะ นี่แหละเพิ่นหาระบอกระบาย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เอาเขียนได้ไหม ชื่อข่อยนะ ถูกต้อง อ๋อ น้องทอง น้องบัว เขียนไหมน้องบัว เดี๋ยวบ่เข้าใจเจ้าเขียน น้อง
เขียนนะอ่ะ
เอ้า บ่ เจ้าน่ะเขียน ข่อยจะฮู้ฝีมือเจ้า
บ่ บ่
เอาเขียนได้ไหม ชื่อข่อยนะ
ปุ่มไผปุ่มเจ้าเองบ่
อ้าว เออ
ปุ่มมาแต่วังเวียง
โอ้ มาแต่ไกลอีกแล้ว
แม่นสิเอามาตำแต้มได้ มาแต่วังเวียง
เจ้าเห็นบ่
เคยเห็นนั่นเลยเนาะ สบู่ได้สบู่เจ้าได้นี่
บ่ ข่อยเบิ่งหนังผม
ยังเขียน 30 40 80 ไปยัง
มันสิออกงวดนี้แหละเนาะ
โหดโหดเลยโหดเรื่องเนาะ
ภาษาหยัง
ภาษาอังกฤษถึงจะอ่านเป็น อ่านได้ไหมอ่านให้ฟังได้ไหมจ๊ะ อยากนอนบ่จ๊ะ
เป็นครูเป็นอาจารย์เนาะ
อยากนอนบ่
เป็นครูเป็นอาจารย์ก็อ่านบ่เป็นบ่
คันว่าอยากนอนนะจะข่อยสิเมื่อ ให้เมื่อบ่จ๊ะสิเมื่อได้จ้ะ หายจะ <laughs> บ่เมื่อไปเมื่อกันแล้วจ้ะนั่งกัน นั่งเว้ากันจ้ะ
อืม
เอาเวทมาให้นี่
โอ้ยนี่น่ะแว่นตัวเองบ่อยากใส่บุยเลยนี่เนาะ <laughs> ไม่ได้ใส่อันนี้ ลืมไปเลยว่าแว่นเพิ่นน่ะ
อืม
ใส่แล้วเครื่องสีนอกสีหน้าใส่จ้ะ
ย้อนนะ
นะ มีแต่ให้
เพิ่นมาดินแต่เช้าพู้นบ่
อืม
อืม แต่งหน้าแต่งตา
มื้อนี้หาเพิ่นเว้าแบบบ่ไวแบบเว้าอ่อนๆหวานืๆเลยเริ่มไข้แหน่บ่เนาะ
อ ม แต่เก่าเด้จ้ะ
กระวอกกระแวกเว้า
กระบอกกระแวก
<laughs> เมื่อวานนี่ลึกลักเว้าไป เนี่ยเบิ่งตัวเองหั้นแหละในแว่นหั่นเด้ ใครเลย โอ้หายิงเขียวยิงข้างในแว่นนี่บ่จะย้านแท้ <laughs> นี่ก็เฮ็ดไปตัวนี้ <laughs> ย้านเลยเนาะ นี่ก็เนาะ เมื่อยบ่
อืม
เมื่อย
ใครแน่บ่ที่มีแบบว่าหมู่คู่มาดินมาเยี่ยม
เจนี่
ใครแน่
แบบมันมีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะ
อืม
ทำตัวว่าจะโทรศัพท์ให้เอามือคืนคือเก่า
เอาเมื่อแหละ
เมื่อใด
ไผน่ะ
ทำ
อืมเอาเพิ่นไปใช้น่ะ
เพิ่นว่าจะเอาโทรศัพท์มาให้
จะเอาไปชงคืนเขาบ่ให้เฮา
<laughs> คือท่านจะมาให้จัก
ของไผของเพิ่น
มันเกินแล้วแต่ท่านไปไทย
อืม
เอ้าเพิ่นยังสากไว้อยู่บ่ เพิ่นยังสากไว้อยู่
มันบอกสิจะเบิด
หายจะคือเก่าแล้วแต่โทรศัพท์เรายังมาให้ว่าไงเนาะสิโทรศัพท์แล้วสิบ่ให้เนาะ
บอกสิเบิด แต่มันสิได้ได้นี่นะ
อืม
ฮะ
มันสิได้อยู่
เสียดายยังนะ
แต่ท่านจะได้
โอ้ยบอกไปทุกที่เราแฮงมีหลายเนาะ โทรทัศน์ทั้งเราแฮงมีรถใหญ่เราก็ยังมี แต่ฉันโทรทัศน์เราสิไปเอาไปซัง
มีของผัวเนาะ
ของผัวของเรากันแล้วผัวเมียเนาะนำกัน เมื่อยบ่เลยเมื่อยแฮงบ่ซักบ่ยาวิตามิน
อยากอยู่บอกอย่าผิดเด้อ
ซักบ่
บอกเรามาสั่งไง
เมื่อยแฮงอะ
ชักเป็นเช้าไปจังชัก จักกันได้กินยาจักกันได้ชักยา
อืม
เฮ้ยปุ้มปุ้ย
ใส่กันหลายอย่าง นอนโลดเออนอน <laughs> เมื่อก่อนเด้อ โอเคไปซาบัว
โดย
เมื่อป้าทางน้องเพิ่นก่อนกินนี่เพิ่นว่าบ่อยากให้เมื่อ
ไผอัน ไผอันน้อง น้องของน้องมะนาวเพิ่น
เออเพิ่นไปไทยเด้อติ
ไปแล้วบ่
ไปแล้วบ่แม่สบายดีเด้อทางแม่
ไปเลย
เออเพิ่นไปแล้วไปได้หลายมื้อเติบแล้วบ่
ลงมือวันจันทร์มันนะ
อืม
พอดีกับเอื้อยเพิ่นไปเลยไปจักแม่นบ่เอื้อยไปไทยเพิ่นก็ไปอันไทยกันบ่เพิ่นไปเอายา อืม บ่ได้ไปบุญบ่แม่นมื้อนี้
บ่เคยนะ
อืมบ่ได้ฮอดซ้ำคือว่าแหละโอ้ไกลเนาะ
แม่น
ฮ้อนในอากาศมื้อนี้นะ
ไปตั้งมาให้เด้อ
ตั้ง
ต่างอีกแล้ว
เอาแบบใดบัดนี้
จะเอา ผ่าน เอาไม้ตอกมาให้ได้ใช่พูดแม่ก่อน
อืม
ตอกนอกหัวไม้ไว้นะ
มันสิไป อัดหูมันช่างไวแท้ เนาะ
ไม้ให้ได้ตอกนะ
มาสิไปเอาต่อคนก่อนนะมาสิเนาะเมื่อยว่าอยู่คาโซนะ
เมื่อยไปให้ไปหน้ากับเพลง
ย่างไปดีๆแหละเนาะ
บ่ไปเลยไป
ไป ดินไปหัวแล้วก็กลับมา เพิ่นจังบ่ใส่เด้
จักมือจังออก จักมือจังออก เนาะมื้อนี้คือว่าไข้แน่แล้วแม่เนาะ ไข้แน่บ่จ้ะวะ คือบ่ได้เว้าแฮงปานใด
บ่
เนาะเฮาว่าเนาะคือว่าเสียงก็ค่อยๆลงหั้นนะ คือเตื้อยๆเตี้ยวแน่เมื่อวานยังกระวุกกระวากอยู่ว่าแฮงทาอันแดงเพิ่นหน้าเพิ่นน่ะเพ่งๆเข้า เช้า เช้าคักก่อน ฉันกะ ประมาณมื้ออีก2-3มื้อจังปล่อย เนาะจังออกเนาะ
ไปแล้วก็ฮู้จักมาเนาะ เฮ็ดกินแล้วก็นอนพักผ่อน ตื่นขึ้นมาแล้วจังไปดินแล้วก็มาเฮือน
อยากไปไหนเด้บัดนี้
เขาจิกตอง
ฮะเสียงปากเขาเจ้าจิกตองเออ
อืม
เพิ่นเบิ่งเขาเจ้าเบิ่งจิกตอง เอา สิได้ มันยังบัดนี้ ยังตกอ่ะ
ข้าวก็สิเบิดแล้วเนาะ เครื่องสอบเลย
อืม ว่าสินอนวันเมื่อคืนนี่นอนจักโมงใช่ไหมเมื่อคืนนี่
ตอนแดงเข่านางตอนเลิกหาเข่าสักอัน ตอนนึงนะพอดีปิดเลย
เออ
นอนเอายาตัวนอนให้กิน
ยาเมื่อคืน
แต่มาแต่พุ่นยังไม่นอนว่านนี่ก็เบิดมือบ่นอน
เออเออเออ
เอายาตัวนั้นให้กินนอนคืนเบิ่งนางตอนเลิกหาเข่า
ก็นอนเลยบัดนี้เนาะ แน่นใครอยู่จ้ะเริ่มของเพิ่นตื่นตั้งแต่10โมงมื้อเพิ่นมาแต่ไทยเด้เพิ่นก็ไปนอนเลยหรือว่า
พุ่นก็บ่ได้นอนเนาะ
สองคืนเลยเนาะ
ว่านี่เป็นตาลุก
คุยเรื่องกันเด้อ
บ่เบิ่งก็ยามันฮอด เบิ่งกลางเว้นมันฮอดได้เต้า
บ่ได้ยอม บ่ได้ยอม
ยาเพิ่นได้ เบิ่งได้อยู่
ได้อยู่อย่างละเทียมเนาะ
อืม
ไม่ฮอดไปเลยเน็ตมีสัญญาณได้เนาะ
เทียมนี่ดอกว่าเพิ่นบ่ให้เบิ่งปานใดว่าคนคือโตนะ
แจ็คไปช่างคนคือไผ แล้ว
บ่คือกันหั่นแหละคนคือกันหั่นแหละ คนคือกันหั่นแหละ ไปสิไปให้
เบิ่งกันแต่เบิ่งหัว ตายกระทิมเฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆน้องละ
ถ้าได้ถึงเพราะบ่ไปฮอดพุทธฮอดพี่อยู่บ่ฮอดสิ
หอบใช่น่ะ แม่นมึงบ่ไปเผาถีบนะ
เฮ้ย ไผสิเว้าแนวนั้นเฮ้ย บ่เว้าเด้อ
อีเบิ่งหยังอยากชา ตายไว้แน่
เอ้า
นั่นแหละ
ไผสิเว้า
หาลักเงินฉอกเงินถุงไปบ่มีหยัง
ใจเย็นๆ น้องละ
บ่ บ่ ไผสิเว้าแนวนั้น
ม่วนแน่เบิ่ง
บิดหัวมึงชัง
เอ้ย ไผสิเว้าแนวนั้น บ่เว้าเฮ้ย บ่เว้า บ่ม่วน
ไม่บอกมาสอน
ปะ สาวบัว เอาเมือปะเพิ่นซะเนาะ
แต่ช่างที่
บ่ ให้เพิ่นเบิ่งโทรทัศน์จ้ะ
ม่วนแน่บ่
เมือก่อนเด้อ
ก็บ่เดี๋ยวนี้
อ๋อ นี่
บ่
ใจเย็นๆ น้องละ
บ่ให้แม่
เบิ่งโลด เบิ่งจักหน่อยหนึ่งแล้วก็จั่งปิดไว้
เบิ่ง
แล้วก็อยากเบิ่งก็เบิ่งอีกจักหน่อยหนึ่ง
ผิดกันย้อนโทรทัศน์อีกแล้วบัดนี้ <laughs> ทางแม่เพิ่นว่าอยากมัน 12 โมง 12 โมงยังบ่ฮอดนะ เพิ่นเลยให้ปิดไว้ เพิ่นอยากเบิ่ง เบิ่งนั่นแหละ เบิ่งโลด ปะ สาวบัว เฮาเมือปะน้องเพิ่นก่อน เมือก่อนเด้อซะเด้อ อ่ะ สบายดีบัดนี้
อ่ะ สบายดีน้องละ
สบายดี
โดย ใจเย็นๆ เด้อ อยากเบิ่งก็เบิ่ง แล้วก็ถึงเวลาปิดก็ปิดเด้อ
ฟังความแม่แล้วเว้า แม่เนาะ อ่ะ ทางเฮาก็สิได้เมือก่อนเด้อแม่เด้อ โดย อ่ะ สบายดี
โดย โดย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็แวะมาเยี่ยมยามทางน้องเต้าเพิ่น กะทางน้องเพิ่นกะได้ไปทางไทย กะได้กลับมาแล้วเนาะ กะถือว่าทางน้องเพิ่นกะถือว่ายังใส่โซ่คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะพวมหันกะมีปัญหาหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะทางแม่น้องบ่อยากให้ทางน้องเพิ่นเปิดเบิ่งโทรทัศน์นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่าทีวีนี่แหละ กะทางน้องเพิ่นกะฮ้ายแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องมะนาวเพิ่นกะโมโหหน่อยหนึ่งหั้นแหละเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องมะนาวเพิ่นเนาะ ขอให้หายไวๆ เนาะ ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้ ถ้าว่าดี ถ้าว่าเซากะทางแม่น้องกะสิบ่ได้ล่ามโซ่น้องไว้เนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องมะนาวสู้ๆ เนาะ หายไวๆ ทางเฮาก็เป็นกำลังใจให้ จั่งใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะ ก็ฝากติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆ เนาะ สาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี